สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมา ทำสีกบกระโดดนะครับ เผื่อว่าน้องๆพี่ๆน้าๆทุกคนนะครับเผื่ออยากจะเอาไปเป็นแนวทาง สามารถเอาไป ทำได้ครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการทำ อันดับแรกนะครับเหยื่อที่เราจะทำครับ รองพื้นด้วยสีดำนะครับ อันนี้ผมก็รองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คือเพื่อแบบว่าไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปผมก็จะ รองพื้นสีเหยื่อไว้แล้ว เดี๋ยวมาดูขั้นตอน ต่อไปนะครับ สิ่งที่เราต้องมี อันที่สองก็คือใยบวบนะครับ อันนี้ก็สามารถหา ได้ตามร้านค้าที่เขาขายร้านทุกอย่าง20อย่างนี้ก็มีครับ เป็นใยบวบนะครับ แล้วก็เอามาทำให้เป็นแบนๆแบบนี้ครับลอกมาเป็นแผ่นอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีทำเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ พอเราได้ใยบวบมาแล้วเราลองพื้นสี เหยื่อเราเสร็จแล้ว เรามาดูขั้นตอนต่อไป อันดับแรกครับเรานำเหยื่อของเรานะครับ มาหุ้มกับใยบวบนะครับ หุ้มแบบนี้ครับ นะครับ หุ้มกดลงให้มันสนิทเลยนะครับ แล้วต่อไปก็จะใช้สี ผมใช้สีขาวนะครับสีขาวธรรมดานี่นะครับ ใน การพ่นทำอันนี้ ขั้นตอนนี้จะทำลวดลายของเหยื่อนะครับ แล้วก็ พ่นไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูครับลายที่เรา ทำออกมามันจะเป็นแบบไหน นี่ครับ ลวดลายที่เราทำออกมาก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นสีขาวนะครับ รองพื้นด้วยสีดำเสร็จเราก็ ลงด้วยสีขาวทำลวดลายของเหยื่อ เสร็จเราก็เอาไปตากแดดทิ้งไว้สักประมาณ 20 นาทีนะครับ เดี๋ยวค่อยมาลงสีต่อไปครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อเลยนะครับ ขั้นตอนการลงสีเหยื่อ อันนี้เราก็ ทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีแล้วครับ ผมก็จะมาลงสีต่อไปเลย นะครับ สีที่เราจะใช้นะครับ เป็นสีแก้วนะครับ หรือว่าเป็นสีโปร่งใสนะครับ นี้ผมใช้เป็นสีม่วงนะครับ บางคนก็จะเรียกว่าสีโปร่งใส บางคนก็เรียกว่าสีแก้วนะครับ วันนี้ผมจะใช้ สีม่วงกับสีเหลืองนะครับ ในการทำเหยื่อ เรามาลองดู ขั้นตอนต่อไปเลยครับ หลังจากที่เรา ทำลวดลายของเหยื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใช้สีแก้วหรือว่าสีโปร่งใสนะครับ ทับลงไป เพื่อมันจะเป็น2ชั้นครับ เดี๋ยวมาลองดูครับ หลังจากที่เราใส่สี แก้วเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ จะเห็นลวดลายของ เส้น อยู่ด้านใน เดี๋ยวเรามาลองดูสีต่อไปครับ เดี๋ยวเรามาดูสีต่อไปเลยนะครับ สีต่อไปก็จะเป็นสีเหลืองแก้วเหมือนกันนะครับ ยี่ห้อนี้ครับ เดี๋ยวมาดู วิธีทำต่อเลยครับ ผมก็จะใช้แค่2สีนี้นะครับ ในการทำเหยื่อ นี่นะครับ สีเหยื่อก็จะออกมาอย่างนี้ครับ ผมก็จะทำ แค่นี้พอ ข้างล่างผมจะปล่อยสีขาวไว้นะครับ หรือ พี่ๆน้องๆน้าๆนะครับ อยากเอาสีอื่นใส่ก็ ใส่ได้ครับ แต่สำหรับผมเอาแค่2สีพอ เป็นไงครับ แล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้สักประมาณ 20 นาทีนะครับ เอาไปตากแดด เดี๋ยวผม เอาไปตากแดดก่อนนะครับ มาครับ หลังจากที่เรา ตากเหยื่อของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาถึงขั้นตอนต่อไปก็ ติดตาเหยื่อนะครับ ตาเหยื่อก็ ประมาณนี้ครับ เป็นตาเหยื่อของผมเป็น 2D นะครับ ก็สามารถหาซื้อได้ใน Shopee หรือว่า Lazada นะครับ ก่อนที่เราจะไปเคลือบเงา เราก็ ติดตาเหยื่อเข้าไปก่อนนะครับ ตอนติดก็ เล็งให้มันดีๆครับให้มันเท่ากัน ถ้าคนไหนไม่มีเครื่องพ่นก็ ใช้สีกระป๋องพ่นก็ได้ครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน เหยื่อของเราก็จะออกมาประมาณนี้ครับ เป็นตาสะท้อนแสงนะครับพอดีผมเปิดแฟลช เสร็จแล้วเราก็เคลือบเงาได้เลยครับ สีเคลือบเงาก็เป็นสีเคลือบเงาธรรมดาเนี่ยนะครับ เคลือบสักประมาณ3รอบนะครับ เราก็เคลือบเงาเหยื่อไปเลยครับ ประมาณนี้ครับ รู้เห็นหรือเปล่านะครับ เราก็จะเคลือบประมาณ3รอบนะครับด้วยกัน ผมก็จะจบ คลิปการสอนการแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับคลิปหน้าจะมาแนะนำ การทำอะไรเกี่ยวกับเหยื่ออีกนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชม ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับ